ซื้อหุ้นกู้ เอส ซี จี Packaging จำกัดมหาชนนะครับ สามแสน บาท อายุ สาม ปี สิบเอ็ด เดือน สิบเก้า วัน อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ เปิดให้ประชาชนทั่วไปได้จองซื้อนะครับ จะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ เป็นกำลังใจด้วยการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ หุ้นกู้บริษัท เอส ซี จี Packaging จำกัดมหาชนนะครับ ออกเสนอขายหุ้นกู้จำนวน หนึ่ง ชุดด้วยกันนะครับ โดยหุ้นกู้อายุ สาม ปี สิบเอ็ด เดือน สิบเก้า วัน อัตราดอกเบี้ย สามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หุ้นกู้นะครับ เปิดซื้อขายเป็นหุ้นกู้ดิจิทัลนะครับ บนแอปเป๋าตังเท่านั้นนะครับ เสนอขายไม่เกิน สอง ล้านหน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน สองพัน ล้านบาท ชำระดอกเบี้ยทุกๆ หก เดือนตลอดอายุหุ้นกู้ เว้นแต่ดอกเบี้ยในช่วงงวดแรกนะครับ เปิดจองซื้อทั้งหมด สาม ช่วงด้วยกัน ช่วงที่หนึ่งนะครับสำหรับผู้ถือหุ้นกู้ SCGP สองห้าหก เอ นะครับ เปิดจองซื้อวันที่ สี่ ห้า หก มิถุนายน สองห้าหกแปด จองซื้อขั้นต่ำ หนึ่ง ล้านบาท ทวีคูณครั้งละ หนึ่งแสน บาท ช่วงที่สองนะครับสำหรับหุ้นกู้ SCGP สองห้าหก เอ นะครับ ซึ่งช่วงที่สอง เปิดจองซื้อสำหรับผู้ลงทุนทั่วไป จองซื้อขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท ทวีคูณครั้งละ หนึ่งหมื่น บาท และช่วงสุดท้ายช่วงที่สาม สำหรับผู้ลงทุนทั่วไปเลยที่อาจจะไม่ได้เคยซื้อหุ้นกู้นะครับของตัวบริษัทมาก่อนนะ เปิดจองซื้อวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกแปด จองซื้อขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท ทวีคูณครั้งละ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะครับ อันดับความน่าเชื่อถือตัวหุ้นกู้นะครับอยู่ที่ A โดยบริษัท Fitch Rating ประเทศไทยจำกัดนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกแปด นั่นเองนะครับ ผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนในทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน เสนอขายต่อผู้ลงทุนทั่วไปนะครับ โดยเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาทนะครับ จองซื้อสูงสุดไม่เกิน ห้าสิบ ล้านบาทในแต่ละช่วงที่จองซื้อนั่นเอง ซื้อหุ้นกู้นะครับ สามแสน บาทนะ ตัวเลข สามแสน อยู่นี่นะนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยทุก สาม เดือนเรามาดูกันเดือนที่ หนึ่งถึงสาม เงินต้น สามแสน ดอกเบี้ย สามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนวันนะ เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยรับ สองพันสามร้อยสามสิบ บาท สิบสี่ สตางค์ เดือนที่ สี่ถึงหก นะครับ จำนวนวัน เก้าสิบเอ็ด วัน ดอกเบี้ยรับ สองพันสามร้อยห้าสิบหก บาท สาม สตางค์ เดือนที่ เจ็ดถึงเก้า จำนวนวันนะครับ เก้าสิบสอง วัน ดอกเบี้ยรับ สามพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด บาท เก้าสิบสอง สตางค์ เดือนที่ สิบถึงสิบสอง จำนวนวัน เก้าสิบสอง วัน ดอกเบี้ยรับ สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด บาท เก้าสิบสอง สตางค์ รวมอัตราดอกเบี้ยทั้งหมดคือ สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาท สามสิบสอง สตางค์นั่นเอง ดอกเบี้ยหักภาษีในจ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามหมื่นเจ็ดพัน สี่ร้อยแปดสิบเก้าบาทสามสิบสองสตางค์หัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หัก ห้าพันหกร้อยยี่สิบสามบาทสี่สิบสตางค์นะครับเหลือ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้าบาทเก้าสิบสองสตางค์ สรุปเงินต้นนะครับ สามแสน บาทบวกดอกเบี้ย สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้าบาทเก้าสิบสองสตางค์เป็น สามแสนสามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้าบาทเก้าสิบสองสตางค์รับไปเลยนะครับ
ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้กลับมาพบกับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับเราจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆหรือช่วง นะครับ อัตราดอกเบี้ยนั้นๆนะครับช่วงที่เปิดจองซื้อหุ้นกู้ตัวนั้นๆมาพูดคุยกันนะครับห้ามพลาดเด็ดขาด
ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ สาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็สามศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ